ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ทรัพย์มหาศาลฟาร์ม ตอนนี้อยู่คอกงัวครับ เมื่อวานเกิดอุบัติเหตุ งัวปล่อย เขาว่ากินหญ้า เข้าของ เข้าของกับหมองกินหญ้าครับเกือบบ่มาเบิ่งนี่ว่านอนอยู่ดิ้นเงี่ยวๆอยู่ เกือบตายพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ยังลุกบ่ทันได้ครับ เป็นงัวแม่เลี้ยงลูก เพิ่นบ่จ้อยป่ะ แม่เห็นลูกหลาย เห็นนมหลาย นี่ครับ นางกาแฟดำ นอนลุกบ่ทันได้ลุกขึ้นอยู่ครับแต่ว่าขาหน้าขวา ยัง จังบ่ได้เลยลุกนอนคือเก่า มื้อนี้ก็ยังลุกบ่ทันได้ ว่ายืนสองเทื่อแต่ว่าจังบ่ได้เลยนอนลงคือเก่า ลูกเพิ่น แหนมหลาย คาราบาวแดงแม่เพิ่น รอหมอมาฉีดยาบำรุงให้ครับ นี่ได้เปลี่ยนเข้าใหม่ มาเห็นพอดี โอ้ยสิตัวอีหลาเลย จ่อยโพด ลูกก็เหียนเห็นนมหลาย คาราเบล คาราบาว คอฟฟี่ คาราบาวก็ได้เจ็ดเดือนแล้ว พอสวนเข้าแล้ว คาราเบลคือกัน พอเอาเข้ามาใส่แล้ว โอ้ยขาดทุกข์บ่ฮอนมีพี่น้องเอ้ย จักเป็นแนวใด ขาดสิเจ็บขาดสิเป็น ตัดหญ้ามาให้กินคุมื้อบ่อีก็บ่อ้วน หัวอาหาร ห้ำก็บ่มี บ่ได้ซื้อมาให้กิน จ่อยแล้วบาดนี้ เป็นจั่งใดบุฟื้นบ่บุนี่ คิดอยู่คิดว่าอยู่เมื่อวานก็ได้ คิดคะนิ่งคิงเคียง กลับมาบ่ายสองงัวเป็นซ้ำ คนเลี้ยงนอนอยู่เถียง ปกติแลงๆแล้วเพิ่นสิมา เป็นยามมื้อเช้า ยามมายามมื้อแลงปล่อย นี่แม่เล่ครับได้ลูกก็สองโต สมไปแล้ววันอาทิตย์ก่อน เล่บ่มีเขาครับ ธรรมชาติ มื้อนี้เอาออกล่ามทางนอก ปกติอยู่แต่ในคอก ปล่อย มาเล็มหญ้าทางนอก ตัดหญ้าให้กินคุมื้อครับ แต่ว่าก็บ่อ้วน ถ้าได้เล็มหญ้าเล็มหยังนี่ก็สิพอไคพอเสริมกันไปนำ ช่วงนี้ก็ข้าวเพิ่นเกี่ยวออกครับ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเต็ม ไปไสก็บ่ได้ งัวก็เลยขังคอก ควายก็ลักขังคอกคือกัน เกี่ยวแต่หญ้าไปหาเป็นรถก็บ่อิ่ม บัดมาเป็นอีก เป็นแนวใดเนาะ เพิ่นนี่ก็ สองปี สองปีกว่าแล้วครับ นี่คณะโอะนี่ สองปีกว่าแล้วบ่ทันขึ้นอยู่ จักแนวใด สิเป็นหมันบ่นี่ นี่งัวมันขึ้นแล้ว ตัวหนึ่งก็จนได้ลูก ลูกก็จนใหญ่แล้ว เกิดพร้อมกันปีหกสี่เดือนมีนาคม หมู่เขาจนได้ลูกแล้ว เพิ่นน่ะเป็นสาวเสยอยู่ ปกติงัวเล่นี่มันขึ้นเร็ว คนเลี้ยง สังเกตบ่คักบ่ บ่มีงัวเถิกนำ งัวเถิกมีแต่งัวเถิกน้อย ก็เลย ผมก็บ่ได้อยู่เนาะ จ้างเพิ่นเลี้ยง ก็เลยยามขึ้นก็บ่รู้บ่จัก บ่โคมบ่เคมหมู่เลย อ่ะจ่มให้พี่น้องฟังแล้วมื้อนี้ ทรัพย์มหาศาลฟาร์ม ฟาร์มงัวฟาร์มเล็กๆ แต่ก็ลงทุนหลาย นี่ก็มีแต่จ้าง เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่างมาฮอดพี่ มาเบิ่งข้าวบัดนี้ พี่น้องเคยเห็นบ่ข้าว ข้าวพันธุ์หยังนี่ ว่ามาเบิ่งพี่น้องผู้ใดจัก ข้าวก็บ่ยอมมาแยม โอ้ยเฮ็ดปานเล่นเฮือนน้อยพี่น้องเอ้ย ข้าวพันธุ์ไก่น้อยลายครับ มันสิเป็นลักษณะแนวนี้ครับ ในแก่ก็แก่ใน กำลัง ออกฮวง ก็มี ตัวใดสมบูรณ์ก็แก่ ครับเม็ดมันสิใหญ่ๆแหน่ นี่แหละครับไก่น้อยลาย คนละพันธุ์กันกับไก่น้อยสีทอง ใส่สองไห่น้อยๆครับ สิได้พอเมาพอตาวะนี่ เอาเอาไว้เฮ็ดแนวอีกก็ได้ เป็นข้าวสามเดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นข้าวยาว บ่แม่นข้าวสี่เดือน เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันธุ์ข้าวเหนียวน้อยลายครับ นี่ครับ เม็ดเพิ่น เป็นห่วงใหญ่ครับ ต้นสูง บ่ล้ม พุ่นตัวพุ่น ไอ้ตัวนกบ่กินอันนี้ก็ข้าวแกม ข้าวเจ้าแกมนะมั้ง ข้าวกอขอสิบห้ามั้ง นะครับ พาเพิ่นส้มเขานำเบิ่งฟาร์มนำ งัวล้มจักสิซอยแนวใดล่ะพี่ น้องเอ้ยสิโตนอยู่ ลุกเองก็บ่ได้แต่นอนกินนั่งกินบัดนี้ ว่าจักสิยืนนำบ่บ่บูดอก ซอยแนวใด ยืนเองบ่ได้ก็ลำบาก หากินย่างไปนี่บ่ได้บ่ได้ก็นอน นอนก็สิจ่อย นี่ม้าครับม้า เหลือตัวเดียวครับตัวหนึ่งไปสวรรค์ล่ะ นี่ชื่อกาลเกตครับ สิเข้าสองปีแล้ว บ่ได้ล่าม ยังบ่ทันผสม โอ้รถไอ้หำรถมายกได้บ่ฮึแนวยกเลาหรือแนวตักวะยกก็มันลุกขึ้นยืนนะ
โอ้
มันต้องมีแนวสายพานหรือหยังสอดขึ้นเนาะยกยกพยุงก่อนยืนได้สามขาอยู่ปานนี้ลุกบ่ได้บ่บัดนี้ลุกบ่ได้ก็นอนนะเนี่ยไปโทรหาไอ้หำมันก็นะ
มาแล้วบ่อันนั้น
อิหยัง
หมอหมอคือแท้
บ่ทันมาตั่วบ่ทันเห็นอยู่ห้าโมงว่าซั่นมันจักโมงเดี๋ยวนี้
หาโมงเปิดแล้วกายเวลาไหน
เอารถไปซ่อมรถก็แหนบหักว่าซั่น
เออ
หมอก็ได้โอ้โทรหาฝนบ่
มาแล้วจะได้อยู่ไกล
มันออกมาแล้วบ่
โทรถามสิคันบ่มา
ซ่อมรถอยู่
คันบ่มาสิบอกผลว่าซั่นคันว่าเออเออว่าจัดการ
อืมอีกอย่างหนึ่งเอารอกแหล้วมีรอกอยู่มีรอกอยู่บ้านอยู่รอกใหญ่ๆนั่นแต่ว่าสิเอาทรงใดล่ะต้องมีสายพานสายหยังช่วยพยุงมัน
ไปทานลูกสีเก่านี่
สายพานลงสีเก่าบ่มีแล้วซื้อมาอีกติ
ราคาเคียงผ่านหน้าผ่านพวกที่ผ่านดาว
นี่แขนสิคือนี่บ่
เกิดมันก็ได้อยู่นั่นละมันเสียให้พอพยุงให้มันยืน
พออยู่อยู่ ยังมันยืน
เออย้อนขาบ่ให้มันนอนก็ได้มันอยู่ที่สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงยังโดน
อืม
เขาย้อนลง
สายพานยาวส่ำใดกดว่า
แขนขาว่าง สองอัน
สองเส้น
ส่วนหรือบ่ละไล่กันหันเอาเสียบต่อกัน คันมันยาวคันมันยาวเอายาวๆนี่ก็ได้
เสือกต่อ ขาดอีกแล้วเนาะ
มีน้ำพวกนั้นมีอยู่นะพวกนั้นรถสิบล้อเนี่ยหกล้อเนี่ย มีเคน
อืม
บ่
บอกวิเชียร
มีของเก่าเขาโละมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาอัน
หัวมันได้อยู่นะ
จะไปเอาเคนก่อน
สองสามร้อยโล เลยมาก
ได้ว่าแล้วเกือบโทรหา หมอเขาว่าฉีดยาจะฉีดแต่ยานะ ฉีดจั่งใด
คือยาครับ ฉีดนะ มันเศร้าเจ็บเศร้าจางมันก็ลุกเองมันได้
ยาแก้ปวด
เออ เศร้าเจ็บเศร้าขา นั่นอยากนั่นนะอยากอยากไปลูกมัน อยากมันลุกได้มันยืนได้มันจะ มีรถ มา แม่
นี่
โอ้เว้ยให้แต่ยาพาราแต่คำว่านี่ ก็สิมาฉีดยามาเช้าบ่แล้วมั้ง กอกซัก
จะได้ฉีดแล้ว
ต้องฉีดยา
ฉีดยาบำรุงบ่กับยาแก้ปวด
เกียร์เกียร์อักเสบแล้ว
แก้อักเสบนำ
พอแม่ใช่ เกียร์อักเสบมันเป็นจ่อยครับเก่ง ตัวมันกินนมไร
แม่นลูกแม่นมหลายลูกมันหกเจ็ดเดือนเลย
กิน
ตัวเช้ามันกินนะ
บ่เซาแล้ว
แม่ ถ้ายังติด
สิเอาอัน ที่สวนเขา
ผมก็เงินรถเกลื่อนโอ้ตอนนั้นก็ห้องเครื่องตอนนั้นก็
เป็นจั่งใด
เช็คเครื่อง
เออ
มันนี่ไปตกนะตกหลุมนะตกหลุมก็หักว่าซั่น
เอา
รถมันก็ใส่งานนี่มีแต่ปัญหา
มันคือสิคอยปานนั้น
เออก็จังว่านั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าจะมาโหแล้วที่รอประกันพี่เป็นแบกของนั้นโอ้ยมีแต่ซองหัวว่ะ
เออ ผลยังก็บ่ได้ผล
มันบ่มันก็บ่น่าหักคันสิว่าอิหยังก็ตามบ่น่าหักดอกครับ
เออบ่น่าฮักแม่น โตรู้ตัวเดียวก็บ่ฮักดอก
เออก็บ่น่าหักเอออยู่กับคุณภาพภาพของเจ้า
อืม
เออ
แม่น
จะอ้างมาหันอ้างมันบ่ได้ครับ
เออ
อืม ของผมของตัวใดเนาะ
มีแต่อ้างกับอ้าง วันนี้เขาเปลี่ยนไงบ่นี่
เขาสิเปลี่ยนให้เป็นผู้อื่นนะเพิ่นสิให้เขามาเบิ่งมาเคลม
เออ เปลี่ยนแนวอืม
เพราะว่าผมอะสามเดือนเข้าศูนย์ตลอดเช็กแล้วมันโอ้ยเบิดเทื่อละแม่นน้อยๆเออเช็กตลอดก็ประวัติก็มี
เช็คตลอดเนาะ อืม
ฮ้วยผมว่าข้อยบ่ได้ร้ายพวกเจ้าข้อยท้ายรถพู้นศูนย์รถพู้น
ยันเข็มบ่
เผลอๆเปลี่ยนใหม่พู้นแหล้วคันรถใหม่พู้นแหล้ว
อืม เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนแล้วก็บอกมันเปลี่ยนทีล่ะ
อืม
มันเปลี่ยนอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยบ่เปลี่ยนดอก รับปัญหามาตลอด
อืม
ผมก็อยากใช้รถเนาะ
แม่น เปลี่ยนก็ใช้เวลาอีกแล้วกว่าสิอันนี้
โอ้ยมันก็ไปเฝ้าวนนี่ น้ำมันซึมอะไรนะครับ เออมีของท่อ ท่อ
อืม อืม
เออมี
ว่าง
เออท่ออ่างมันมันเครื่อง
เอาวางของเครื่อง อืม
โอ้ย สัมภาสัมภาเนาะสัมภาเครื่องใหม่ตั่ว
สัมภาระเครื่อง
เออ ยกเกียร์ออกโอ้ โอ้รถใหม่หรือรถมือสองเนาะจึงคิดว่า
เออเออมันถือ จังไดหนึ่งในร้อยหนึ่งในพัน
ถือพาแล้วมันผมก็ ฮะ
คนคนอื่นเป็นแนวอยู่อยู่บ่
เออก็ก็ถามผมว่าห่วยผมคือสั่ง
มันเป็นตามันเป็นตาโตโลด
คือรถเจ้าของนี่ผมว่า
เออ คือบ่มีคุณภาพเนาะ
โอ้ย
โตโยต้า
บ่บ่กล้าเถียงผมดอก
เออ คนอื่นคือสิ มันบ่มันก็บ่ค่อยเป็นเนาะมันบ่
อืม แม่นๆมันมาถูกจังหวะหรือคือรถผมแท้
มันเป็นแนวไหน มันถือจังหวะ ถือล็อกแนวไหน
ที่แรกมันดังอี๊ดแอดอี๊ดแอดนั่นล่ะเพิ่นน่ะมันโดนโดนผมว่าเหล็กมันบ่น่าหักดอกครับผมก็ว่าอยู่
เออ
ผมสิไปแบกอิหยังผมบ่ได้ฮอดบรรทุกหนักหยังซ้ำ
อืม
เออเพิ่นว่าเป็นกับตกหลุมโอ้ตกหลุมมันก็บ่แม่นเจ้าสิมา
ตกลงบ่พอสิ
จับคอ
หักปานนั้นเนาะ
โอ้ย
เว้าไปได้เลย
คุณภาพเหล็กบ่ได้
เออ
สเปกบ่ได้ที่เขาว่าอยู่
อืม
ขาข้างไหน
ข้าง
ขาข้างนั่นล่ะขวาขวาหน้า
ข้างขวาข้าง
เออนี่เออนี่เนาะ
อย่าตีอย่าตี
เออดีเออดี
ฉีดยา เป็นยังไงก็บ่รู้แต่ว่า
นี่เหนียวเด้
ไปของ
ลุกอยู่แต่ว่าอันมันก็
ยืนบ่ได้
มันยืนจังบ่ได้
อย่าตี
ขาหน้าจังบ่ได้ก็นอนลงคือเก่า
เช็กเบิ่งแล้วว่าแล้วเรียบเท่าหยังบ่มีหยังบาดบ่มีหยังอะบ่
บ่บ่บ่มีแนวบาดนะ
อืมเป็นภาวะขาดแคลเซียมเลย เดี๋ยวให้ยาเก็บก่อน
อืม
ให้ปลาร้าให้จักเม็ดครับว่าน
สี่เมตร
บ่เป็นหยัง
นี่แล้วหอยกับตะปูมันมีตะปูอยู่หั่นมันก็เข้ามากินแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้คอก็ลงสิงัวก็จังซี่ติ
โอ้โฮ
เข้า เข้าของ
ส่วนมากมันก็เป็นแนว
บ่ายสอง
เบิดให้เบิดแรงไปซื่อซื่อเลยของเจ้า แต่ว่าขาดแคลเซียมไปเลย
อืม อืมลูกให้นมหลาย
รถ
เที่ยง
เออ
ลงมาเบิ่งเบิ่งเอาไปอีก
ยศ
ผมเสียงในเมื่อวานมันเป็นเมื่อวานก่อน
อืม
พวกผมก็บ่น่าหาคงว่า
อืม
แปลว่าคุณภาพของเจ้าบ่ดีที่นี่
แม่นบ่มีคุณภาพ
โตโตโตแหนบหรือบ่ฮะหูแหนบ
แนบเนี่ยเป็นกระแนบแล้วฮักเลย
โอ้
เงินคือกัน
เนี่ยแหนบมันบ่แม่นเหล็กเพิ่นสิมาหักไว้ปานนั้นเดะ
เดี๋ยว ว่าจะไหนหน่อยใหญ่
คันบ่คันหูแหนบเสื้ออยู่ มันจริง
แล้วมันพืชกอกแล้วบ่มันพืชกอกยัง
อืมๆ
ตีตีแล้วมันเสียดสีเออเข็มไหมเอาจะเข็มซะว่าเหมือนกันก็ได้
ขึ้นไปยังล่ะ
เออก็บ่เบิ่ง
ลงมาไหม
เออมันถอดก็ต้องเอาน้ำมันพืชกอกเจ้าเอาเสือกของแล้วเสือกของได้บ่ล่ะ
มันเขาเอาลูกมันไปเบิดแล้วบ่ อันนี้อีใดล่ะมาเฮ็ดนี่มันคือพลังมหาศาล
เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าข่อยอยู่คันไห้พี่อยู่นี่
สาดกันหมู่บ้าน
แม่น ครับผม
สาดกันตำบ่บัดนี้
จับได้ก่อนที่ล่ะเออมาประมาณนี้ล่ะจักหน่อยนี่ล่ะ
เขามาเขามากินมัน
ประมาณเที่ยงนี่ล่ะ
อ่า
ถ้าขี่รถไปฮอดรถก็บ่ดีอยู่ฮะขังเจ้าก็คล้องให้ข่อยท่าพี่ล่ะไงจ้องใส่เครือกเออเออนั่นล่ะครับผม
เป็นหยังอะ
อือข่อยต้องไข่กับข่อยบ่มีบ่มีเข้าข่อยพ่อใหญ่นี่
โอ้ข้อยบ่อี
อืมเจ๊กสิให้ผมไป
ไล่เข้าคอกติ
ผมว่าให้ของนะ
ไล่เข้าคอก
อืม
จะไปคล้องให้อีกวะ
โอ้ยสิหายเอาบ่แล้วบัดนี้ว่าละเมื่อยบ่แห้งเลย
เจ้าของก็บ่คล้อง เออ
ว่าของไว้ที่ไหนยังมาเฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นยังว่าอยู่
เออ โอ้เฮ็ดจั่งใดล่ะคล้องควายคล้องงัว
ก็ของไว้ท่าไปฮอดพอดีพอได้บ่ได้ไปหาผู้อื่นต่อ
คอกเลาอยู่บ่แหลม
บายซื้อๆบ่ได้ฉีดยา
มันเป็นจั่งใดยกยกเบิ่งก่อน
บวมอยู่บ่ มันบวมอยู่
ว่าบ่พอนะบ่ได้หักตัวเนาะบ่ลุกเลยบ่แต่เช้ามานี่
จักมัน บ่
เป็นหมูว่า
ว่าลูกสองเทื่อ
สู้สู้เลยตอนเอาออกมาออกไปเนี่ยหลังไปยืนสองเทื่อ
แต่ว่าขาข้างนี้จันบ่ได้
บ่
เจ็บแฮง
หม้องที่หม้องทับติหม้องนอนทับขาแนวอยู่จั่งซี้เนาะหันหน้าไปทางพู้นขาคอท้องอยู่ทางนี้สิพับ
ควายเป็นจั่งใดล่ะ
พับติ
ไปมาเห็นแม่
ท้องใหญ่บ่หรือจั่งใด
ควายตัวนั้นบ่
บ่เออ
ว่ามันติดอยู่เดะ
อืม
มันท้องใหญ่อยู่แหม
ครับ
แต่ว่า
มาอยู่ดอก
ว่าอ้วนบ่มันก็แนว
บ่เขาดู แต่ว่ากล้วยเนี่ยมันให้ส่งลูกงามเด้
อือๆเบิ่งมันคืออยู่
ครับส่งลูกงามกูตัวกล้วยเขาเขาแบบ
ทรงโลงาม บ่ธรรมดา
เขาก็กอง
เออ
ควายก็เก่าควายแก่
เออ
อืม
หีมันน้อยน้อย
ผมก็สิออกแล้วหม้องใหม่
บ่
ไหน
ไม่อัน โอ้
ผม
ใหญ่แล้วเนาะ
ไง
ใหญ่แล้วบ่โตลูกบ่เก้าเจริญ
ครับกำลังงาม กำลังเป็นตาสั่ง
เออ เออ
ลูกที่อะไร
เดี๋ยวมันสักก่อนหนาเนี่ยมีตัวเป็นราคา
เก็บไว้ซะก่อนเออ
กำลังบ่เฝ้า
จะไปพลิกไปนอนข้างคน
นี่ว่าผมก็งงคือกันไม่ยังคือฮัก
อืม
เนี่ย
อืม
ตกหลุมไปสิก็ตกหลุมหลายเทื่อล่ะ
อืม โอ้รถใหม่บ่พอสิ
โอ้ยมันก็ได้สองปีหนึ่ง
หักปานนั้นหรอก เออ มันโตนปานใดมันบ่หักปานนั้น
มันก็ได้สองปีกว่า
แต่รถเก่าเขายังบ่หัก
ครับ
คนรถได้สามสี่ปีว่าแม่นบ่
บ่
สองปี
ว่าคันที่ฮักบ่ บ่ต้องจังได๋ก็หนักนี่จังได๋เนาะประมาณนั้นเนาะ
อืม
อันนี้
ขนหนักแล่นหนักอยู่เรื่อย
เพิ่นไปอ้างว่าอันรถไถดึงว่าซั่น โอ้รถไถติดลมผมบ่ได้มีของหนักอีหยังดึงนิดเดียวก็คืนว่าซั่น
แม่นบ่พอสิได้
โอ้ย
ดึงแหนบมันอ้าวหัวออก ออกฟ้องอ่ะ
ที่ข่อยไว้ หน้าไปไหน
ออกไปล่ะ
อ่ะ
ไปไปไปเจ้าบ้านล่ะ
ผมสามร้อยแล้ว
ผมหน่อยเนาะ
ครับครับ
เขาสิเอาหลอกมาซอยพยุงมันบ่เฮาซักซักขึ้น
ได้เลยก็ยังหอมหอม
เออห้องท้องมัน
ไป ไปไปนะ ไปนะ บอกว่าได้อยู่กัน ตีเลยตีกลับเลย พอดีเป๊ะเลยบัน ว่าแต่ว่าเออที่ดอก ที่ดอก อย่าเหยียบตีนกูได้ ย่างย่าง ผมเนี่ยผมเนี่ยย่าง ย่างของเนี่ย ไปมาเนี่ย ย่างของเนี่ย ปิดประตูไว้
เราจะไปเอาหลอกกัน เอาสายยาง ดึงสั้นไป แต่ว่าคือเขามัน
กลับมาไป
เมื่อก่อนก็สิเดี๋ยวน้ำมันเพิ่มแล้ว
เดี๋ยว
น้ำมันสองร้อยเด้อ